ต้มแซ่บกระดูกอ่อน คอหมูย่าง
มาช่วยลูกไป ช้อนอยู่นี่
น้ำตกคอหมูย่าง แล้วก็
นี่
ยำวุ้นเส้นจ้า กินกับ
จัดไปจัดไป
จิ้มแจ่วมื้อบ่ายวันนี้นะคะนี่ยำวุ้นเส้น น้ำตกหมู ไม่ใส่ข้าวคั่ว
ได้เลยนะคะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน นี่คอหมูย่าง
นี่น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มจากวันนะจ๊ะ
น้ำจิ้มแจ่ว อันนี้น้ำจิ้มแจ่วไปดูอาหาร
สนับสนุนโดย โคเกตโพเทล
นี่เรากินไปดูละครไป
แล้วก็อยากไปมุมนู้นนะไม่เอาถ้วยอ่ะ
กับคุณแม่ นี่เราเป็นเรา
มาร่วมงานหรือ
ว่าเราดูเรื่องอะไร
เลือกหัวใจ
แต่คุณแม่ไม่กิน
ไอ้สันกับรัน
ยำเส้น
เลิกกันแล้วครับ แล้วมันก็รู้ว่า
รู้ว่าคุณกับครูรันยังรักกัน
ข้าวอ่ะ
สำหรับจ่าสัน
คุณแม่อาหารอร่อยกับลูกสาวคนสวยโอเค
ครูรันก็เหมือนดวงดาว ถึงแม้จะไม่อยู่ใกล้กันตลอดเวลา แต่ก็รู้ว่าอยู่บนฟ้าเสมอ
ถึงผมจะรู้ใจตัวเอง
เด็ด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 
แต่ผมกับรัน ก็ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายไอ้สันเลยนะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ให้ดูนางกินจ้ะ
อร่อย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  มื้อนี้อร่อย
นี่ไอ้สัน หักหลังกันได้นะ
อุ้ยอันนู้นเข้าไป
นี่ถึงมึง
ใคร
ละคร
ไม่ได้กินจิ้มจุ่มนะมึงก็จ่าย
ละครอะไร
มันเข้าไปในยูทูบ
ตังค์กูมามาไปเลย
ไม่เป็นไรก็ให้เขาดูละครด้วย
จ่ายแทนหัวหน้าด้วยก็ได้นะมึงจ่ายคนเดียวเลยนะ
ให้เขาดูละครด้วยกัน กินโชว์สิกินโชว์
โอ้พูดถึงก็มาแล้วเนี่ย
แซ่บๆจ้ะวันนี้
ถึงกูจะจน ไม่ได้เพียบพร้อมเหมือนใครบางคน
ชื่ออะไรตัวยาวช่องสาม
นี่เป็นคำสั่ง
เมื่อก่อนเป็นเพื่อนกันแต่พระเอกอ่ะ มันไปลบชายแดนไปอะไรแล้วมันสมอง
เล็กกว่าพระเอก
แยกกัน
พวกนั้นลูกน้องมันหมด
กูทำมานาน ไม่ต้องดึงมึงเข้ามาในรางวัลเพื่อเล่นงาน ความบ้าขำไร้สติของมึงนี่แหละ
เออมันเป็นคนมุทะลุเมื่อก่อนเป็นตำรวจจราจรเองแล้วพระเอกดึงมาช่วยในกองพระเอกอยากให้
ที่ย้อนมาทำร้ายตัวมึงเอง คดีกวาดล้างที่มังกร
ไม่อยากให้ไปโบกอยู่สี่แยก
ทางผู้ใหญ่เข้าใจ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันสมัยนู้นนะเพื่อนกันสามคนกับนางเอกแต่รู้ว่านางเอกเป็นแฟนกับพระเอกแต่
ว่าเราทำตามหน้าที่
อ๋อ
พระเอกมันไปโดนชายแดนแล้วมันหายไป3 ปี
เข้าใจแล้ว
แล้วมันเข้าใจว่าพระเอกตายนางเอกก็เข้าใจตาย
สอบสวนด้วยความวินัย
แล้วอยู่ๆกลับมา
ไม่ห้ามจะต้อง
นึกว่า
พ่อใคร
ขอเรื่องที่ได้
พระเอก อันนี้พ่อไอ้สันในตัวใจไอ้
แต่ว่าคราวนี้
พ่อเพื่อนมันเหรอ
เนี่ย
ไอ้สั่งสถานการณ์
ลูกด้านมาตี
ใจลูกก็เป็นเพื่อน
ปกติมาอยู่
กัน
กันมาแย่งผู้หญิงทะเลาะกันเนี่ย
ด้วยกันนานเดือน
เลี้ยงผู้หญิง
ชิวๆก็บอกแล้วเตือนแล้วไงว่าอย่าเอามันมาอยู่ไอ้ระวัง
หาว่าพระเอกหักหลังเรื่องนางเอกอะตอนแรกนางเอกยอมเป็นแฟนกับมันแล้ว แล้วนางเอกมันรู้ความจริงว่าพระเอกมันสมองเสื่อม
เป็นหมาบ้าหน่วยอื่นที่มึงค่อยๆอยู่แค่วัน
มันก็เลย บอกว่ามันนางเอกเป็นแฟนกันมาก่อน กับด็อกเตอร์นางเอกเป็นด็อกเตอร์ มันเพิ่งรู้ไงตอนที่มันมารู้ตอนนั้นอะรู้ว่าเป็นแฟนกับไอ้สันดึงมาอยู่ในนี้
ไอ้สองคนนั่น มันรักกันมาตั้งแต่สมัยไปฝึกที่ค่ายนู่นแล้ว
มันเล่าว่าพระเอก กับไอ้
เรื่อง
นางเอกรักกันตั้งแต่เรียนนู่น
อ๋อมีคนรู้เรื่อง
ก็มันเป็นฝึกด้วยกันกับพ้องพระเอกแต่พระเอกไปนำแล้วพวกนี้มันเป็นลูกน้องพระเอกหมดมันเรียนฝึกมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันหมด
อืม
ยกเว้นอีผู้หญิงสอง แล้วพระเอก ดึงตัวมาช่วยหมดมาอยู่ในหน่วยเอราวัณ
รู้แบบนี้ก็สบายใจ ไปจบแยกเลิกเผือก
อีผู้หญิงตัวนี้มันชอบไปจ่าจริงๆนี่
อืม แซ่บ
เรื่องละครไม่ได้ อยู่ทั้งวันอยู่
นี่ น่าจะดูแบบแบบนี่อ่ะให้ถ่ายว่าเรื่องอะไร
ละคร พ่อนางเอกอะเป็นโจรอะเนี่ยนางเอกตัวเนี้ย
ตอนไหนมันโจรอีกชีวิต
พ่อเป็นหัวหน้าแก๊งในได้ตำแหน่งเพราะว่า
คอยนางเอกอะ
พ่อนางเอก ไปอยู่กับแก๊งเรื่องมังกรเลย
เรามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย
เออนั่นแหละเรื่องพ่อมันนะ
ศาลอนุมัติหมายจับ
อืม
ให้คุมตัว ท่านดนุยศไว้
พ่อมัน
ห้ามประกันตัว เพื่อป้องกันการหลบหนีออกนอกประเทศ
พ่อมันนะเป็น
รัฐกับคุณหญิงเตรียมตั้งรับสถานการณ์ไว้ด้วยนะ
คนละ ก็เป็น
ก็มันมีตำแหน่ง
ขอบใจมากนะ
พ่อมันตำแหน่ง แต่ว่า
ที่บอกให้รันรู้
มันเป็นหัวหน้าแก๊งนะพวกโจรค้ายาเสพติดอะ
อืม
ได้ตำแหน่งจาก
สวยเหรอ
แล้วทีนี้ไอ้นุเอาหลักฐานมาให้ไงเพื่อจับให้ อันนี้พ่อเป็นหมอ พ่อเป็นตำแหน่งตำรวจใหญ่
ได้เสียง
ลูกมาเป็นคนเอาหลักฐาน
เออ
คือนางเอกมันก็ไม่รู้ไงมันเห็นคนแปลกหน้ามาหาพ่อมัน มันก็เลยบอก แล้วคนนี้มาหาพ่อมันถ่ายรูปไป